17,000 กิโลเมตรแท้ๆ ได้รับการเข้าศูนย์เบนซ์ตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน คือคุณไม่สามารถที่จะไปหารถที่มีประวัติและโปรไฟล์และความเนียบได้อย่างนี้อีกแล้วนะคะ ไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ที่คนไทยเนี่ยเรียกกันเล่นๆว่าเป็นลายธงชาติไทยอีกด้วยนะคะ เราสามารถที่จะปรับนะคะที่ตัวเบาะไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะทำการเอนให้เรานะคะแบบนี้ นะคะไปสบายๆเลย สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเน้งมากับรถเข้าใหม่ที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นรถที่เลอค่าที่สุดที่เราได้ขายในปี 2564 นี้ หรืออาจจะเป็น S-Class ที่เลอค่าที่สุดที่เราได้ขาย of all time เลยก็ว่าได้นะคะ กับ S300L ที่มีเลขไมล์เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรแท้ๆ แล้วไม่ใช่ 17,000 แบบจอดไว้เฉยๆนะคะ เป็น 17,000 ที่ได้รับการดูแลอย่างไขในหิน ได้รับการเข้าศูนย์เบนซ์ตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน คือคุณไม่สามารถที่จะไปหารถที่มีประวัติและโปรไฟล์และความเนียบได้อย่างนี้อีกแล้วนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเรียกว่าเอามาขายกันในราคาสบายกระเป๋ามากๆ เพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้จะชวนทุกๆคนนะคะ มาดูคลิปนี้ชมรีวิวความเลอค่าของรถคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ S-Class คือสุดยอดยนตรกรรมหรูจาก Mercedes-Benz ที่เป็นซีดานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ บอดี้ของเขาสวยงาม โอ่อ่าอลังการสมเป็นสุดยอดแห่งเครื่องหมายแห่งความสำเร็จนะคะ ภายนอกเราก็จะเห็นความงามของหน้ากระจังที่มีโลโก้ Benz เป็นดาวลอยเด่นเป็นสง่าอยู่ทางด้านบนของฝากระโปรงรถค่ะ แล้วนอกจากนั้นบนหลังคาก็ยังเห็นตัวช่อง moonroof สีดำค่ะ ที่เพิ่มรายละเอียด detail ให้กับภายนอกของรถคันนี้อีกด้วย ภายนอกเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่าทั้งสีทั้งสภาพทุกอย่างนะคะ ดูสวยงามเนียบนะคะ ใหม่ขนาดนี้นะคะ คันนี้เนี่ยช้าไม่ทันแน่นอนค่ะ ด้านท้ายของ S-Class W221 นะคะ ได้รับการดีไซน์ให้ดูบึกบึน ดูมีเส้นสายที่ดูแข็งกร้าวมากกว่าตัวโฉมเก่าอย่าง W220 นอกจากนั้นยังมีไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ที่คนไทยเนี่ยเรียกกันเล่นๆว่าเป็นลายธงชาติไทยอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามีการใช้ไฟสีเนี่ยที่คล้ายๆกับธงชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ ด้านท้ายนะคะยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างใหญ่อลังการนะคะ สมกับความที่เป็น Mercedes-Benz S-Class ทั้งสองข้างเนี่ยก็ยังมีช่องใส่ของที่มีในส่วนของตาข่ายล็อกสัมภาระเนี่ยไว้ให้ด้วย รถคันนี้มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน V6 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ V ที่วางในแนวเอียงค่ะ เพื่อลดการเสียดสีของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ นอกจากนั้นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี 6 สูบนี้นะคะ ก็ยังเป็นขุมพลังที่ทำให้ยนตรกรรมคันนี้เนี่ยสามารถที่จะวิ่งในแรงม้าสูงสุดได้ถึง 204 แรงม้า แล้วก็เป็นการวิ่ง 204 แรงม้าที่เต็มไปด้วยความนุ่มนวลนะคะ เพราะช่วงล่างของเขาเนี่ยมาจากระบบ Airmatic ก็คือช่วงล่างถุงลมถึง 4 ล้อ ทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังด้วยกันนะคะทำให้เวลาที่เราขับไปเนี่ยรู้สึกได้ว่านุ่มนวลเหมือนกับขี่อยู่บนเมฆเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้นะคะก็จะขอพาไปชมภายในซึ่งเป็นไฮไลท์ความใหม่ของ S-Class คันนี้กันเลยทีเดียวนะคะว่า 17,000 กิโลเนี่ยข้างในจะใหม่กริบสวยขนาดไหนไปชมกันเลยนะคะ เปิดประตูออกมานะคะ โอ้โหนะคะ กลิ่นเนี่ยดีเป็นกลางสดชื่นนะคะ ในส่วนของหนังเบาะต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าฟองน้ำยังมีความหนาฟู หนังยังมีความตึง มีความเนียนอยู่ในส่วนต่างๆนะคะ เรียกว่าเหมือนมีคนออกรถเนี่ยราคาเกือบ 8 ล้านมาให้คุณ แต่ว่า ตอนนี้นะคะเขาใช้มาแค่ 17,000 กิโล แต่คุณสามารถซื้อต่อได้ในราคา 1.29 ล้านในขณะที่สภาพเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปจากวันแรกที่ออกมาจากศูนย์เบนซ์เลยทีเดียวนะคะ ดูได้ทั้งจากตรงแผงประตูนะคะ ทั้งตัวที่วางแขนเนี่ยไม่ได้มีรอยยับรอยบุ๋มเหมือนกับมือเคยมีน้ำหนักมือเนี่ยได้ลงไปเลย ทั้งตัวเบาะต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าใหม่สมกับความเป็น 17,000 กิโลมากๆ แล้วภายในรถเนี่ยยังมีออปชันดีๆ มากมายนะคะ ตั้งแต่ตัวประตูดูดนะคะซึ่งเป็นออปชันของ S-Class อยู่แล้วนะคะ สามารถผลักบิดเบาๆนะคะ มันก็จะดูดเข้าไปแบบ soft ๆได้ หรือออปชันอื่นๆ ที่วันนี้นิ้งจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ภายในเมื่อเราขึ้นมาถึงนะคะ เราก็จะรู้สึกได้เลยถึงความกว้างขวางโปร่งโล่งสบาย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบนศีรษะของเราเนี่ยเป็นหลังคาซันรูฟมันก็ทำให้รถที่ดูกว้างอยู่แล้วเนี่ยดูกว้างนะคะ แล้วก็ดูโปร่งมากขึ้นไปอีกนะคะสำหรับออปชันต่างๆเนี่ยในบริเวณพวงมาลัยก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะที่เราสามารถใช้ควบคุมเมนูต่างๆ ที่อยู่ที่ตัวรถได้ หรือว่าจะใช้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ วิทยุก็สามารถทำได้นะคะ ข้างหลังคอพวงมาลัยเนี่ยก็ยังมีก้านยื่นออกมาถึง 4 ก้านนะคะ โดยที่ก้านทางขวาเนี่ยก็คือตัวเกียร์ Direct Select ที่เป็นเกียร์ 7 สปีดรุ่นใหม่ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้จากคันโยกที่อยู่หลังคอพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยก็ยังมีก้านควบคุม Cruise Control นะคะ ตัว Rain Wiper ที่เป็นอัตโนมัติ แล้วก็เป็นตัวพวงมาลัยแบบไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าเนี่ยที่มีทั้งหมด 12 ทิศทาง นอกเหนือจากการปรับเบาะทั้งหมด 10 ทิศทางตามปกติแล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะปรับความยาวของตัวพื้นที่นั่งนะคะ ให้ตรงกับสรีระของผู้ขับขี่อีกด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ผู้ขับขี่ยังสามารถที่จะดูแลการเคลื่อนที่ของเบาะของคนนั่งหน้า โดยการกดปุ่มที่มีตัว L นะคะที่ย่อมาจาก left นะคะ แล้วก็เลื่อนเบาะของคนที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับให้เขาได้หมดเลยนะ เรียกว่าเป็นการ service คนที่อยู่ในรถกับเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ทางด้านหน้าเองเนี่ยยังมีจอถึง 2 จอด้วยกันค่ะ ทั้งจอ command จอกลาง แล้วก็จอที่อยู่ทางด้านหน้าของคนขับนะคะ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันจะแสดงผลเป็นเหมือนกับเข็มนะคะที่แสดงความเร็ว speedometer แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเข็มนะคะ ทุกคนเป็นจอนะคะ เป็นจอแล้วจอนี้เนี่ยนอกจากเวลาปกติที่เขาจะทำหน้าที่เป็น แสดงความเร็วที่เราขับอยู่นะคะ เวลากลางคืนค่ะ รถคันนี้เนี่ยมีกล้องหน้าที่ไม่ใช่กล้องธรรมดา เป็นกล้องหน้าอินฟราเรดจับความเคลื่อนไหวนะเป็นภาพอินฟราเรดออกมาเลยนะคะ ว่าด้านหน้าเรามีอะไรอยู่ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะมืดมิดสนิทเลยก็ตาม ฟังก์ชันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Night View หรือว่า Night Vision นั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำงานเฉพาะเวลาที่มันมืดนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ยังมีจอกลางอีกจอหนึ่งนะคะ ซึ่งจอนี้เองเนี่ยมี option หลายอย่างมากก็คือ เราสามารถปรับการทำงานต่างๆของรถไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Air Condition นะคะ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ดูหนัง DVD นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวปุ่ม Command Controller ตัวนี้สั่งการที่จอได้ทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะเล่นหนัง DVD ได้นะคะ เล่นออกมาด้วยระบบเสียง Dolby Digital นะคะ สามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้นะคะ ผ่านตัวจอตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ จอตัวนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันเป็นแบบเหมือน split screen นะคะ ก็คือจอสามารถที่จะหันซ้ายหันขวาได้นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มหันจอซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ก็ทำให้สามารถให้ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ชมจอหรือว่าคนที่ขับอยู่เนี่ยชมจอคนเดียวก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือฟังก์ชันของการยกรถสูงต่ำด้วยช่วงล่างถุงลม Airmatic นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ที่ปุ่มข้างจอตรงนี้เหมือนกัน พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นโลโก้ Vehicle Rising ขึ้นมาที่อยู่ที่หน้าจอของคนขับ มันก็จะทำการสูบลมเข้าไปในช่วงล่างโช้คอัพถุงลมของเรานะคะ แล้วรถก็จะได้รับการยกขึ้นให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อความนุ่มนวลเพื่อสภาพถนนต่างๆนะคะที่เราสามารถเลือกปรับได้ตามการขับขี่ของเราในขณะนั้นเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ภายในเนี่ยยังได้รับการตกแต่งอย่างหรูหรามากๆ ทั้งการใช้ลายไม้สีน้ำตาลเงา ทั้งตัว นาฬิกาอนาล็อกตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นกรอบโครเมียมนะคะ ที่ดูหรูหราเหมือนกับเรานั่งอยู่ในเครื่องบินส่วนตัวหรือนั่งโอ้โหฮอตมาก again นะคะ หรือนั่งอยู่ใน ห้องนั่งเล่นสุดหรูนะคะในบ้านชาวตะวันตกหลังหนึ่งนะคะให้อารมณ์นั้นมากๆเลยนะคะคอนโซลต่างๆนะคะก็เต็มไปด้วยฟังก์ชันทั้งในเรื่องของช่องเก็บใส่ซีดีนะคะทั้งตัวที่เขี่ยบุหรี่ซึ่งตอนนี้จริงๆก็เป็นที่เก็บเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนในสมัยนี้นะคะหรือว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะทั้ง2ช่องที่สามารถใช้ได้ค่ะเปิดมาตรงนี้นะคะก็จะมีทั้งตัว ที่ใส่เก๊ะนะคะวางของนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์บลูทูธนะคะประจำรถซึ่งตอนนี้ก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วแหละนะคะที่วางของตรงนี้นะคะก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษซ่อนอยู่อีกอันหนึ่งก็คือฟังก์ชันของตู้เย็นนั่นเองนะคะเราสามารถที่จะเก็บเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มกระป๋องขวดน้ำต่างๆนะคะไว้ในนี้แล้วก็นะคะปรับสวิตช์ความเย็นตรงนี้ได้ว่าจะให้มันเป็นช่องเก็บของธรรมดาหรือว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะก็ปรับมาเป็นเลเวล1รถมันก็จะพ่นแอร์เย็นๆออกมานะคะแล้วก็เพื่อแบบเก็บรักษาให้เครื่องดื่มของเราซึ่งต้องเย็นอยู่แล้วนะคะแบบว่าคงความเย็นไว้ตลอดนั่นเอง ด้านหลังนะคะซึ่งเป็นไฮไลท์ของ S-Class เลยนะคะก็แน่นอนค่ะแบบไม่ต้องโม้นะคะใหญ่โตโอ่อ่าแน่นอนสมคำร่ำลือนะคะมีพื้นที่วางขากว้างขวางนะคะอันนี้เนี่ยเรา ดันเบาะหน้าเนี่ยมาลึกมากเลยนะคะแต่ก็ยังมีพื้นที่วางขาแบบเหลือเฟือนะคะมีพื้นที่ headroom ด้านบนเหลือเฟืออีกเช่นกันนะคะกว้างขวางมากๆนั่งสบายได้ถึง3คนนะคะตัวที่วางแขน ฮอตสุดๆนะคะณจุดนี้ค่ะ วางนะคะ ที่วางแขนลงมาแบบนี้นะคะมีที่เก็บของต่างๆนะคะได้หรือว่าเราก็เอาไว้วางแขนสวยๆนะคะนั่งชิลๆสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะด้านหลังของ S-Class จะเป็นซีดานรุ่นเดียวที่สามารถเอนนอนได้นะคะซึ่งวิธีการเอนนอนเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปรับนะคะที่ตัวเบาะไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็มันก็จะทำการเอนให้เรานะคะแบบนี้ นะคะไปสบายๆเลยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะเป็นการปรับแบบ12ทิศทางนะคะปรับได้เหมือนกับข้างหน้าเลยนะคะแล้วก็มีการปรับความยาวนะคะของไอตัวที่รองนั่งตัวนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบยาวหรือชอบสั้นนะคะก็สามารถปรับได้นอกจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของม่านหลังนะคะที่เปิดบังแดดได้นะคะตามสบายก็กดได้จากผู้โดยสารเองไม่ต้องไปบอกให้คนข้างหน้ากดให้เหมือนอย่างบางรุ่นนะคะม่านข้างนะคะทั้งหมดก็สามารถที่จะเปิดเองได้ให้ความรู้สึกแบบ Exclusive มากๆนะคะด้านบนก็แน่นอนค่ะ S-Class เป็นรถของ Superstar นะคะ Celebrity นะคะเพราะฉะนั้นค่ะก่อนออกจากรถเดี๋ยวมีปาปารัสซี่มาถ่ายไม่ได้ขอเช็คลุคนิดนึงว่าทุกอย่างโอเคเช็คเสร็จเรียบร้อยปิดกระจกออกจากรถได้แบบนี้เลยนะคะ พลาสติกของเขานี่เรียกว่ายังอยู่ครบนะคะกับ 17,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีแผนที่จะเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz S-Class W221 สักคันหนึ่งนะคะ แล้วถ้าหากคุณปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไปเนี่ย ก็น่าเสียดายแทนจนไม่รู้จะเสียดายยังไงแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถ้าช้าเนี่ยไม่ทันแน่ๆค่ะ เพราะว่าวิ่งหมื่นกิโลแล้วเป็นหมื่นกิโลที่ไม่ได้จอดลืมนะคะ เป็นหมื่นกิโลที่ได้รับการดูแลรักษาในศูนย์เบนซ์ตลอดอายุการใช้งานนะกระซิบบอกว่าถ้าคุณเห็นชื่อเจ้าของเก่า คุณจะเข้าใจว่าทำไมรถคันนี้ถึงได้รับการใช้น้อยขนาดนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0929245641 หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในการรีวิวรถเข้าใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ